5ตัวก็เสียวได้นะผม5ตัวก็ได้เสียได้เหมือนกันนะผมอาจจะเป็นอาดูบิสหรือว่าตัวดีๆอย่างช้างน้อยเอลลี่มาก็ได้นะผม มาหน่อยนะผมขอตัวที่ใช้งานได้แบกทีม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers นะผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าต่าง ID มหาศึกคนชนเทพแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำอะไรผมจะมาสุ่มกาชาตู้เพิ่มโอกาสบ้าวอดูบิสกับเจสสิก้าแห่งความรักนะครับผม ผมพูดติดๆขัดๆอีกแล้วนะครับผมเจสสิก้าบัตเตดแห่งความรักนั่นเองนะผมแต่ผมพูดเร็วไปหน่อยนะผมID นี้มี10ตัวนะผมผมก็จะตามล่าเปิดคู่เทพนะผมสำหรับ ID หลักนะผม คิดไปว่าผมไม่เปิดแล้วนะผมเพราะว่าผมไม่ต้องการแบบจริงจังนะผมตอนนี้ผมก็เพิ่งทำแผนใหม่ไปด้วยนะครับผม มาตัวแรก โอ้โหเดนิสรถขนแอปเปิลนะผม ตัวนี้ย่อยทิ้งนะผมทำ P100 ก็ยังได้เลยนะผมแต่ผมย่อยทิ้งนะผมสำหรับ ID มือใหม่ID หลักผมวางแผนทำอะไรหรอนะครับผมก็ผมก็วางแผนที่จะปั้น ผมเฉลยแล้วกันนะครับผมวางแผนว่าจะปั้นเจสสิก้าตัวแจกนะผมเจสสิก้าแดงนะผม เป็น9ดาว max P100นะผม โดยต้นทุนผมก็ค่อนข้างที่สูงพอสมควรนะผมแต่ผมก็จะทำนะผม ใครที่ อยากรู้ว่าผมจะทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะผมกดไลค์กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะผมไปลุยกันต่ออีก5ตัวนะผม จัดมา5ตัวนี้ต้องมาแล้วนะผม ซึ่งในเดือนนี้ผมยังไม่ได้ตัวของเจสสิก้าบัตเตแห่งความรักแล้วก็บาวดูบิสเลยนะผมทำมาจะเป็นอะไรที่เฮมากๆโอ้โห ได้โคนี่แม่มดน้อยนะผมก็ไม่เป็นไรนะผมก็ ใครที่เก็บรูบี้ไว้เท่าไหร่แล้วนะผมก็มาขิงกันได้นะผมเพราะว่าเดือนหน้าเป็นเดือนโคลาโบแล้วนะผม ไปปลายเดือนนะผมจะมา spoil โคลาโบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมไปดูกันที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาต่อที่ ID ของโยมที่เรียบร้อยแล้วนะผมซึ่ง ID นี้มีชื่อว่า ID กล่องสุ่มนะผมเป็น ID กล่องสุ่มเกียร์ยันการันตีนั่นเองนะผม ก็ไม่ได้ทำซีรีส์นะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเลยนะผม ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์ของ ID กล่องสุ่มนะผมว่า เดือนโคลาโบที่แล้วนะผมสุ่มเกียร์ไป ถึงกล่องการันตีนะผมได้เกียร์อะไรใครที่ยังไม่ได้ดูนะผมเดี๋ยวผมทิ้ง playlist ให้นะผม เข้าเนื้อหาดีกว่านะผมเรามาสุ่มกาชาดีกว่าเอาโห ID นี้มี9ใบนะผมอีกใบหนึ่งหาไม่ได้นะผมเพราะว่าแร่ไม่พอนั่นเองนะผม5ตัวก็เสียวได้นะผม5ตัวก็ได้เสียได้เหมือนกันนะผมอาจจะเป็นอาดูบิสหรือว่าตัวดีๆอย่างช้างน้อยเอลลี่มาก็ได้นะผม มาหน่อยนะผมขอตัวที่ใช้งานได้แบกทีมได้หน่อยโอ้โห ตามที่เป๊ะเลยนะผมตามที่คาดหวังเป๊ะเลยนะผมตัวที่สามารถแบกทีมได้นะผมตัวนี้ย่อยทิ้งนะผมก็ เดี๋ยวถ้าผม มีตั๋วกาชาเพิ่มมากกว่านี้เดี๋ยวผมมาสุ่มทุก ID นะผมแต่ตอนนี้ผมรอตั๋วจากสเตตวิ่งนะผมทุกคนก็คิดเอาให้ดีนะผมคิดดูให้ดีนะผมว่าตั๋วสเตตวิ่งจะเอาไว้ทำอะไรนะผมบางคนอาจจะเอาไปถล่มเปิดตัวของบาวอดูบิสก็ได้นะผมแต่บางคนอาจจะรอโคลาโบตัวเก่งเข้ามาเสริมทีมก็ได้นะผมสำหรับโคลาโบเดือนหน้านะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรแต่ ผมการันตีได้ว่ามีตัวเก่ง2ตัวแน่นอนนะผมแต่ มันอาจจะไม่เก่งถึงขั้นแบบเทพหรือว่าเก่งถึงขั้นเทพก็ได้นะผมแล้วแต่โคลาโบบางโคลาโบนะผม รอบหน้าผมก็ไม่รู้ว่าเป็นโคลาโบอะไรนะผมรอผมได้ข้อมูลก่อนเดี๋ยวผมจะมา อธิบายคร่าวๆสำหรับโคลาโบเดือนหน้านะผมแต่ผมแนะนำให้เก็บดีกว่านะผมเพราะโคลาโบเดือนหน้านะผมได้คำใบ้มา นิดนึงจากพี่ทีเคก็ที่พี่ทีเคได้บอกไว้ก็เป็นโคลาโบที่ดังและไม่ทำให้ผิดหวังนะผม ผมก็คาดหวังไว้พอสมควรนะผมผมก็เลยวางแผนที่จะเก็บตั๋วกาชาไว้เปิดโคลาโบเดือนหน้าเหมือนกันนะผมแต่อาจจะได้แค่ ID ละ 30-40 ตัวนะผมก็ค่อนข้างที่เยอะพอสมควรนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ